สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ ตามที่กรมสอบสวนคดีพิเศษได้เข้าอายัดเอกสารเกี่ยวข้องกับการก่อสร้างณสถานที่ก่อสร้างอาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินเมื่อวันที่ 18 เมษายน 68 ต่อมามีประเด็นที่ประชาชนสงสัยว่าดำเนินการล่าช้าไปหรือไม่นั้น กรมสอบสวนคดีพิเศษขอชี้แจงเพิ่มเติมว่าในห้วงเวลา 10 วันแรกของเหตุการณ์ภารกิจเรื่องการบรรเทาสาธารณภัยและช่วยชีวิตเป็นเรื่องสำคัญ ประกอบกับกรุงเทพมหานครและเจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารเข้าควบคุมและรักษาพื้นที่ทั้งหมดเพื่อให้การบรรเทาสาธารณภัยเป็นไปโดยเรียบร้อยรวมทั้งควบคุมสถานที่ทำการชั่วคราวของทั้งสองกิจการร่วมค้าไม่ให้ผู้ใดเข้าไปบุกรุกหรือขนย้ายเอกสารใดๆออกจากสถานที่ดังกล่าว ภายหลังภารกิจการกู้ภัยลดน้อยลงและเน้นไปที่การรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างกรมสอบสวนคดีพิเศษและหน่วยงานที่บูรณาการทำงานร่วมกันประกอบด้วยกรมโยธาธิการและผังเมืองสำนักงานมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือสมอ.สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจ สถาบันนิติวิทยาศาสตร์รวมถึงพนักงานสอบสวนท้องที่เกิดเหตุคือสถานีตำรวจนครบาลบางซื่อจึงร่วมกันเข้ารวบรวมพยานหลักฐานคู่ขนานไปกับการรื้อถอนอาคารซึ่งเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพ ในส่วนพยานเอกสารที่อยู่ยังสถานที่ก่อสร้างและควบคุมงานได้มีการหารือกับวิศวกรกรมโยธาธิการและผังเมืองและพนักงานสอบสวนและฝ่ายตำรวจเห็นว่ามีความจำเป็นต้องมีการอายัดไว้ตรวจสอบว่ามีสิ่งใดที่จะสามารถเป็นหลักฐานได้หรือไม่ซึ่งกรมสอบสวนคดีพิเศษสามารถนำมาสนับสนุนในการสืบสวนที่เกี่ยวกับความผิดว่าด้วยการเสนอราคาต่อหน่วยงานของรัฐจึงเป็นผู้ใช้อำนาจดำเนินการในเรื่องดังกล่าวและเร่งรัดตรวจพยานหลักฐานเพื่อดำเนินการต่อไป ทั้งนี้กรมสอบสวนคดีพิเศษขอเน้นย้ำว่าทุกกระบวนการดำเนินการด้วยความรวดเร็วรอบคอบภายใต้สถานการณ์ที่มีข้อจำกัดและมีความซับซ้อนแต่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพเพราะได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย